ว่าตั้งบัดนี้
ฝนเทมากเสร็จแล้วเมื่อคืนเนี่ย คนสิไปอยู่ไสน้อยใหญ่มันนี่ตึงๆเขามาพี่แล้วแต่เกิดพี่น้องกับอนาตาน่ารักไม่กำลังใจหลาย
แม่น เบิ่ง
อย่าว่าจันว่าสีโต
อีหยัง
กูสังเกตเบิ่งคักแล้ว
สังเกตหยัง
อันวิเชียรบุรีคือว่ามีกระเทยสินี่
ตามติดชีวิตหวึ่งวันนี้ครับพี่น้อง
มึงบ่หูจักฟาร์มมันตินี่
บ้านหยัง
ฟาร์มกระเทยข้างๆแล้วนี่วิเชียรบุรีนี่
เอาตอนนี้มันไปอยู่ไสก็บ่เห็น
พูดหมุนยุป้าเขาพูด ลี่แต่งหน้า
ป้า
ย่านบ่งาม
หลอดสิออกมาเยี่ยมไหน
พูดแล้วเด็กเด็กพูดแล้วเด็กเด็กมาหนาเพื่อก็สิลอยมาเลยหนาตู้แกนั่นแกนี่ ก็ขอบคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไอ้ต้องกูเห็นแล้ว
อีหยัง
นั่นกระเทยน้อยจุ่มนั่นแม่นเบิดเลยนั่น ขอบคุณค่ะป้าดมันเป็นแต่หัวบักแข้งปานนี้จีวะ
ขอบคุณค่ะ จะมาพ่อแม่มันเอาอย่างเรียกว่าเกิดมาเป็นกระเทยเนาะ
เอาบัดพ่อมึงเอาหยังก็เลี้ยงมึงกันอีเป็ดหัวอาหาร โอ้โพด
ขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยแล้ว สมน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะ
ห่า
ไผสิถึงเลขงวดสิมาขอเสียงได้แล้ว ฝันเอา
แม่ เจ้าจะว่าจังสัน
เบิ่งหมอลำแล้วก็กลับไปนอนฝันเด็กได้จัก2 ตัว 3 ตัวเนาะ
โอ้ย ฝันได้ก็ซื้อบ่ได้ดอกอันแมนเบิดสุโตคือเก่าล่ะ จะไปสิไปซื้อหัวปอดมันหันหวังเลขหวังเงินมันบ่รวยน้ำเลขน้ำเบอร์ดอกมานี่
อีหยัง
กูสิพาไปหาจ้างหมอลำจ้างหมอลำมาเฮ็ดบุญคือเพิ่นนี่เพิ่นเฮ็ดบุญบวชแม่นบ่แต่กูสิเฮ็ดบุญแก่เขาหาผัว
จ้างหมอลำหยัง ผัวตาย
ผัวตายจะโดน
ขอแสดงความเสียใจน้ำเด้อ
บ่ต้องมาเสียใจน้ำกูกูให้ยานมันบ่ตายอยู่
จังไหนวางสั้น
กูเฮ็ดประกันไว้16 ล้าน
สิไปจ้างหมอลำก่อนมีเงินงบหลายปันใด
3,000 เท่านั้นล่ะ
เอาไปอย่างเขาบ่จ้างบอยศิริชัยแม่คนเบิ่งคือจังเพลินนี่
โอ้ยบ่อยากจ้าง
เป็นหยัง
บ่มา
มักหยัง
สร้างหมากบอย
สร้างไผ
ที่ซอหาหยังนั่นนี่
ไปสร้างเล่าเฮ็ดอีหยัง
สร้างโกโก้คนโง่มันถามมันซื้อนี่ล่ะ แต่ก็มาคักมากแน่กับมากบอยศิริชัยนี่ตัว เบิ้งไล่สดทุกอีพี่ซื้อบัตรกุ้งปิดทุกบัตรทุกใบ
โอ้
ก็แม่นกูนี่ซื้อก่อนโม
อาปานั่นน่ะ
คันมาเล่นใกล้ๆเหมารถไปเบิ้ง 3,000 4,000 กับแม่นกูนี่พัก
อาบุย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 
พ้องมาเลยเจอละ 30,000 40,000 กับกูนี่ละพ้องนั่น
บ้า
มึงว่าเดี๋ยวนี้นะกูอยู่ใส่นะกูอยู่ใส่
ยุใส่
อยู่ทกส
มึงเอาเข้าไปอย่างก็ท่อกสอ
ก็ไปเอาเงินออกมาคล้องข้อบักบอยนี่เร็วนี่
อาบุ
ตามติดชีวิตหวึ่ง
ยบุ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 ย
ถ้าจันมันจะบอกน้ำกูตีมึงจังว่า
เป็นปานนั่นน่ะ
ว้ายมาคักมากแน่เบิ้งไล่สดบ่อยสิดีใจจะว่าผิดกันกับผัว
ปานนั่นน่ะ
บ่เฮ็ดแรงเฮ็ดแง่มันจนว่ามันด่ากู
ดาวางใด
มึงมาเบิ่งคักเบิ่งแน่แท้บักบอยมันเป็นพ่อมึงตีมันว่า กูเลยว่าบ่ได้เป็นพ่อดอกคันเมื่อใดบ่ได้เบิ่งน่ะกินเขาวก็บ่แซ่บนอนก็บ่หลับ
อาปานนั่นน่ะ
ห้องมาไล่เป็นแสนแขนมันกูก็บ่ได้บาย
เป็นอย่างคือบ่ได้ซูน
กูว่าสิหอมแก้มมันมันสูงหน้าผากกูออกกูสิ จากเมื่อนั้นแหละกูก็บอกเฟซมันถิ่มทันทีเลย
บอกเฟซเรียบร้อย
เรียบร้อยไม่ต้องมาคุย
อาปาบอกตะโดดตะนานลืมเดี๋ยวเห็น
ไม่อย่างไรหรอก
เป็นอย่างคือมาหาแนวปิดไว้แน่เป็นอย่างคือใส่ออกมาเสร็จง่ายเถอะเหนียบยำยำยิบยิบอยู่นี่
เอากูจะมาปิดไปเห็นอย่างกูงานคนมาเห็นของกูอยู่
คนมาเที่ยวการเที่ยวงานหลายๆบ้านย่านเขาลากขึ้นผู้ตี
ไปลากไปโลดดึงไปกระขายได้บอกว่า200
อาจจะได้วางสั้น อีหยังกอก กูไม่ได้ยินบอกแง่ง
ท้องปลอมอีเป็ด
ผู้ใดพามึงใส่
ไทยวิเชียรบุรีนะพระกูใส่
ไปดีเซียนปันใส่แต่ของแท้เหลี่ยมยำยำยิบยิบ
น้องเพชรน้องพลอย
ของแท้สตี้พระกูไปซื้ออยู่โลตัสเรียกเขา199ของแท้มันก็มีคือกันบ่ต้องเอาใส่ไว้คนเห็นมันอันตรายเก็บไว้ในที่ปลอดภัยแน่
อันนี้น้องเป็ดกับน้องปอบ เป็ดกับปอบ
ซื้อตู้เซฟมาไว้แล้ว
อยู่โรงรับจำนำวิเชียร โอ้ย ตามไปกว่า
สิไปจ้างหมอลำก่อนมีงบอยู่3,000 ว่าต้องไปจ้างอื่นไกลให้มันเสียค่าน้ำมูกน้ำมันค่ารถค่าล่า
แมน เอาไปจ้าง
จ้างกูนี่
จ้างมึงมาอย่าง
เอาก็เป็นหมอลำก่อนเก่าแม่ เป็นหมอลำก่อนเก่า
มีทีมงาน
มีทีมงานเรียบร้อย เออทีมงานออกมา15รับงาน แล้วได้งานแล้ว นี่เห็นว่ามาหอดแล้วทีมงานมาตรฐานสากลเลย
ดูพากันมาทางใดก่อน
พูดปีนผู้ไปพูด
แต่ว่ามื่อนี้กูมากูเห็นรถสองแถวสายพิเศษ
สายไหน
สายปากซอยมาตัวจีนนี่นะ
งานบอก
กูเห็นแต่สองแถวส่งคนไปบอกกสมื่อนี้กูเห็น